สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ปองไปทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เช้านี่ อีพีนี่พาพี่พาน้อง มาชมกำลัง สิออกไปเหตุงานครับพี่น้องครับ หลังจากที่พี่น้องถามไทยกันมา โดน หลายคนอยู่ ว่าวันหยุดไปเฮ็ดหยังวะสัน นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวชาติจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งนี่ วันหยุดก็หยุดมั่งบ่ได้หยุดมั่งพี่น้อง มันก็มีงานเล็กๆน้อยๆป้าป่ายกันไปครับ นี่โอ้ยเปิดหัวคลิป ได้ดอกไม้ได้นี่พี่น้องออกดอกให้โชคให้ลาภนี่เขาเอิ้นว่า เพิ่นจะให้โชคให้ลาภแล้วเนี่ยออกดอกแล้วเนี่ยพี่น้อง งวดนี้ละสามตัวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามชมคลิปของบ่าวชาติเด้อเดี๋ยวจะทิ้ง ไว้ให้เบิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง สามตัวตรงๆครับงวดนี้ ขายบ้านขายเฮือนขายรถรถ <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศครับช่วง จะเศร้ากับบ่เศร้าจะสวยกับบ่สวยพี่น้องก็อยู่ระหว่างกึ่งกึ่งครับกึ่งกึ่งสวยกึ่งกึ่งเศร้า ก็เป็นเวลา สามสี่โมงเช้าเข้าไปแล้วครับนี่หลังจาก กินข้าวกินปลายามเช้าแล้วโอ้ คือกันอันนี้ก็ออกดอกคือกันออกดอกออกดอกพร้อมกันเนี่ยพี่น้องต้นดอกไม้อันนี้ แล้วก็ อี มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดหยุดพร้อมๆกันหลายๆผู้หลายๆคนครับพี่น้องครับ มะนาวโฮพี่น้องพุ่นนะกำลังออกหน่วย โอ้บ่กล้าเหยียบวะ <laughs> พี่ สุกแล้วมั้งเริ่มสุกแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะเริ่มออกสีแดงๆเพิ่นว่า เอาไปดองเรากับเกล็ด เกล็ดอ่าเกล็ดน้ำตาลเพิ่นว่าน้ำผึ้งหน่อยนึงเกล็ดน้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็ดองไว้ครับเป็นปีเพิ่นว่า มันจะเป็นเหมือนไวน์เลยเพิ่นว่ามันจะออกเหมือนไวน์ครับพี่น้องครับเป็นเหมือนไวน์ลักษณะเหมือนกันเลย จะออกหน่วยสีแดงๆสีแดงๆสีคล้ำๆกว่านี้ยิ่งดีเพิ่นว่าทุบๆจักหน่อยนึง มันจะเป็นเหมือนไวน์ครับพี่น้องโอ้ผักตำลึงออกหน่วยเหรอ นี่ครับบ่เห็น โอ้นี่เก็บไปกินหน่วยสุกๆมันนี่เป็นยานั่นได้เนี่ย พี่น้องคึกยาคึกเพิ่นว่า แต่ว่าบ่าวชาติก็บ่เคยกินหรอกว่า <laughs> นี่อ่ะพี่น้องมื้อนั้นที่เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนั่นนี่ครับรอ รอฟังสาย สายหนาพูนพี่น้องรอฟังสายหนาพูน ที่เปลี่ยนไปแล้วก็รอหลังทั้งพี่ รอหลังทั้งพี่พี่น้อง นี่ เป็นล้อหลังด้านนี้เลย คุณอันนี้ก็หายไปเลยพี่น้องจักหลุดหายใส่ฝาครอบ ฝาครอบแม็กนี่ไหม หลุดหายไป หาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยจักหายไปใส่จ่อยเงียบอิ่มซิมไปซ้ำ กับบ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวหาใหม่ นี่ เครื่องใหม่เครื่องมือพี่น้อง มีบันไดเก่าๆห่างๆอยู่อันนึงครับ แล้วก็มีล้างเครื่องมือด้วยมีล้างเครื่องมือ ล้างกุญแจครับก็มีสว่านหน่อยตัวหนึ่งมีสายไฟด้วยพี่น้อง แล้วก็มีสายอากาศ นี่ อันนี้เป็นสายสัญญาณหรือว่าสายเคเบิลอากาศครับ อันนี้กล้องนี่ก็จะเป็นกล้อง อ่าเขาเอิ้นอย่างนะ เป็นเป็นจอนะครับเป็นจอจอไปเบิ้งเวลาไปนั่งเทสถึงหลังคาครับแล้วก็อาจจะมีระบบ เป็นระบบของมันอยู่ครับพี่น้อง นี่ละก็คือเฮ็ดหยังวะติพอสิเดาออกบ่ ไปตั้งจานดาวเทียมครับพี่น้องครับเฮ็ดจานดาวเทียม ลูกค้ามาหามื้อเช้านี่เพิ่นว่านี่จานดาวเทียมแบบนี้พี่น้อง ไปตั้ง ให้เพิ่นเพิ่นมาหาแต่เช้าแต่ดึกแต่ดื่น นี่ครับ ตั้งแบบนี้แหละ มือวานมือก้อนนี่ขังนี่พี่น้อง นี่ที่ถามมาแต่ใส่ไปแล้วเพิ่นเพิ่นบอก เพิ่นบอกว่า มันจะให้ยางมันอ่อนเพิ่นว่าถ้ายางอ่อนน้อยๆมันมันเป็นยางแก้มอันนี้นะพี่น้อง มันก็จะมีปัญหากับ การขับขี่ยางอ่อนเรามันเศษเหล็กเศษนี่ยัง เข้ามามันก็ปักโลดเพิ่นว่านี่พี่น้อง มองนี่คันนั่นล่ะคันที่เปลี่ยนออกมาเพิ่นคุณเบิ่งเพิ่นห้อยขีดไว้ ที่ห้อยขีดขาวๆนี่บ่แม่นหยังเด้นี่พี่น้อง ห้อยล้มออกทั้งนั้นเลยเพิ่นว่า ห้อยล้มมันพุ่งออกเพิ่นว่านี่ ปูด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 เลยเพิ่นว่าโอ้ เอาพี่น้องเอาไปเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพุ่นละเบิ่งบ้านลูกค้า เบิ่งบ้านลูกค้าว่า ไกลใกล้เป็นไหนพาพี่พาน้องไปเลยไปเลยครับ ไปพี่น้องไปเดินทางกันครับหลังจากที่ เดินทางได้มาระยะหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ก็ ใกล้สิถึงแล้วล่ะ คาดว่า พาพี่พาน้อง เหตุงานยามมันหยุดเห็นพี่เห็นน้องมันถามมา ว่าเป็นจั่งใดมันหยุดก็ซั่นไปเฮ็ดจั่งใดเนาะมันหยุดนี่ล่ะพี่น้อง คือเป็นงาน ทั่วๆไปของบ่าวชาติเลย ลักษณะการงานครับ ก็ หยุดมันหยุดแค่วันอาทิตย์มื้อเดียวเด้อพี่น้อง บ่ได้หยุดหลายมื้อคือเขาครับเฮ็ดงานหกมื้อเฮ็ดงานบริษัทหกมื้อเต็มๆนะครับพี่น้อง จริงๆแล้วก็หยุดหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นแหละแต่หากว่า แต่หากว่าวันเสาร์เนี่ยเพิ่นเพิ่นให้ไปเฮ็ด งานล่วงเวลาหรือว่าโอพิเศษนะครับพี่น้อง มันก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกครับ บ่าวชาติก็เลยเลือกที่เฮ็ดงานบริษัทก่อนเราวันอาทิตย์ก็ค่อย วันอาทิตย์ค่อยมาหาเก็บจ็อบ ให้ลูกค้ามาติดต่อไว้นะพี่น้อง ก็คือให้เพิ่นมาลงบอร์ดไว้ <laughs> โอ้หลับแล้วมั้ง <laughs> ให้มาลงบอร์ดไว้ครับพี่น้องแล้วก็พอวัน วันหยุดทีก็ค่อยมาไล่เฮ็ดให้พี่ให้น้องครับ นี่ล่ะ วิถีวิถีชีวิตของบ่าวชาติก็จะเป็นสิล่ะครับพี่น้อง ค่อยเฮ็ดกันไป ค่อย ให้เฮ็ดให้พี่ให้น้องไปครับ คือความความทุกข์ของพี่น้อง ตัวตัวเป็นช่างครับ ตัวเป็นช่างก็ต้อง เฮ็ดให้พี่ให้น้องเพิ่นเพิ่นก็ให้ความหวัง วันหยุดที่เนี่ยเพิ่นก็ให้ความหวังแหล้วพี่น้อง เอ๊ะใกล้จะถึงแล้วมั้งมันน่าจะใกล้จะถึงแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่ามาถึงโอ้โหจังชานไข่มุกต่างโอ้มีชาไข่มุกเลยพี่น้อง <laughs> ใกล้จะถึงแล้วล่ะพี่น้อง น่าจะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวถึงโค้งข้างหน้านี่ โค้งข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเพิ่นว่าที่เพิ่น ที่โทรถามเพิ่นไว้นะพี่น้อง ก็น่าสิแม่นนี่บ้านหลังซ้ายๆมือนี่ล่ะ เห็นแล้วครับเห็นบ้านแล้วแต่ว่าทางเข้ายังบ่เห็นอยู่ครับ บ้านเพิ่นอยู่หลังสุดท้าย เพิ่นว่าจานทีวีเพิ่นเบิ่งบ่ได้ว่าซั่น ก็เอา เนี่ยป้ายหน้านี่น่าจะถึงแล้วครับเลี้ยวซ้าย มันมีทางเลี้ยวเออเนี่ยตรงป้ายตรงจุดเพิ่นบอกว่าเนี่ยป้ายตรงจุดสีแดงๆนี่เพิ่นว่า เลี้ยวเข้าไปเลยว่าซั่นอ๋อนะครับพี่น้อง โอ้ทางเข้ายากกันเนี่ย ติดถนนใหญ่เหมือนกันเนี่ย นี่ มันแต่ว่าโมเมนต์เข้าทางถนนใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ เป็นทางที่ ลงเขาจริงๆลงไปพี่ครับ เอ๊ะวะ ขับจัง <laughs> เอาเข้ามาแล้วล่ะครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็น่าจะ ถึงแล้วล่ะคิดว่า โอ้มีไก่วะไก่ชนไก่ตีได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไก่ชนไก่ตีแล้วครับเนี่ยเบิ่งแล้วเบิ่งทรงก็จะเป็นพันธุ์ ไก่ตีอะไรประมาณนั้นแหละครับ โอ้อยู่บ้านบ่เนาะเดี๋ยวนี้ น่าจะอยู่ เพิ่นมีหัวมีหยังไว้ยังดีตัวนะ เอาถึงแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง อ่าถึงแล้วครับพี่น้องครับ ถึงแล้วเข้าไปเบิ่งเด้อ เป็นยังไง ป้าอึ่งอยู่ไหม สวัสดีครับ
เย้
เป็นไหนทีวีเบิ่งบ่ได้บ่
เย้
โทรทัศน์เบิ่งบ่ได้ป้าอึ้งไปได
เย้เย้
เออเพิ่นว่าทีวีเบิ่งบ่ได้ว่าซั่น
เย้
เออ
เย้
ป้าอึ้งไปไหนบุ
นี่
ขี้
อยู่นี่
เออ
นี่คือนี่คือ
เออทีวีทีวีจาน
นี่คือ
ครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาเพิ่นว่าซั่น
ก็นี่อยู่เนี่ย
ครับ
นอนอยู่เนี่ย
อ๋อป้าอึ้ง โอ้อยู่อยู่อยู่ มันเป็นยังไงจ้ะนี่
ใส่หน้าเนาะเช้านี้มันจะเจอเนาะ
โอ้มันหลายงานครับ
นี่มัน
มันเป็นยังไง
มัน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 นี่
โอ
เขาสิ้ว่าให้ฟังลูกกันว่าเอาทีวีนี่แม่แม่แม่จะเอาเขาเอาต่อเข้าตัวอะไรนะ Wi-Fi บัดนี้โอ้ยไอ้โกกูไม่เอาทำไม่เป็น
เออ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 
บัดนี้แม่ก็ให้เขาที่คนเคยทำให้แม่
ครับ จะอันนี้อันนี้จะเอาตัวเขาไหนคือหมายถึงเอา
เอาเอา ต่อเขานี่เอา
เขาเขาจานหรือ
ตัวเขาจาน
เขาจานธรรมดา
เออ
อ่าโอเคครับ
บัดนี้เฮาเฮ็ดกับเฮ็ดให้เฮามันมาเป็นมีแต่ดู YouTube
<laughs>
เฮาบ่ดูช่องสามช่องเจ็ดเอาดูทีวีบัดนี้ฮันเดียมันเป็นอย่างสีสายเก้ามันใส่ได้บ่
ได้อยู่สายเก่าได้อยู่จะถึงบ่เออมันถึงบ่
เปลี่ยน ได้อยู่บ่ ถึงได้บ่โตถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยน
ได้ได้ ได้อยู่
อืม
เดี๋ยวเอาอันนั้นมาใส่ให้
เออ
มันมีอันนั้นอยู่
ปานนี้อันเอาแต่อันนั้นมาทำเนาะเอาแต่หมอเอาแต่อันนั้นอันนี้อย่างก็
แล้วกล้องก็ไปเลยกล้องเอากล้องไหนใส่
กง ไปให้ตัวไปซื้อกล้องให้นะเนี่ยตัวว่างมือใด
อ๋อ อ๋อจะให้เขาไปซื้อกล้องให้
เออ ตัวว่างมือใด
มื้อนี้วันอาทิตย์
อ้าวบ่มันมีอยู่บ่ต้องมีไหม
ไม่มีมีครับวันอาทิตย์ไหนจะเปิดเครื่องมือครับเดี๋ยวเดี๋ยวไลน์ไปถามดอกแก่เพิ่นให้
มันสิมีมันมันก็สิมีอยู่ดอกเนาะ
มีมีมีครบหมดล่ะเขาจะมีมาให้ใหม่หมดเลยทั้งสายทั้งกล้องทั้งรีโมท
เอาหมดโหลด
อ่าเขาจะเขาจะมาให้พร้อมครบครบเซตเขาเลย
เออ
นั่นแหละ
เป็นประมาณเท่าไหร่ล่ะ
มันแปดร้อยเก้าสิบเอ้ยแปดร้อยห้าสิบอยู่ประมาณนั้นครับ
รวมโลดทั้งค่าแรงค่ายังเอาเงินไปเลย
โอ้ยค่าแรงก็จะจักบาท
ไม่เอาต้องพูดเอาเป็นท่านแต่โตเขาเลยสร้างทาง
<laughs> เดี๋ยว
วันนี้อาทิตย์นะบ่บ่บ่ว่าง
เดี๋ยวผมแล่นไปซื้อให้เลยเนี่ยแล่นออกอย่างเดียวเดี๋ยวแล่นไปซื้อให้เลย เดี๋ยวก็จะมาใส่ให้เลย
อ่าตามไปเลย
เออ เออ โทรวางสั่นเดี๋ยวมันจะบ่ว่าง
อัน โอ้ยเฮาก็บ่เอาแล้วเนาะเฮาก็เอามันมันมันยูทูบอยู่ที่กูไม่เอาแม่งหรอกว่า
เออเดี๋ยวสั่นเดี๋ยวมันจะบ่ว่างสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแล่นไปอันนั้นให้เลย มันมันหลายงานเมื่อวานเนี่ย มันเจอทั้งงานบ้าน บ้านโนนอีเซลนี่ มันเจองานบ้านโน้นอีเซียวนี่แล้วก็งานโอ้ยพอเอาพันเดียวก็พอ
อ่ะพระพระพระบอล อ่าเดี๋ยวมาขอเรากันเออ
พันเดียว พันเดียวก็พอมัน กองมันก็อยู่แค่แปดร้อยห้าสิบดอก
บัดนี้ตอนที่ให้อันให้ตั้งมันไม่ใส่กองบัดนี้อารมณ์มาพี่บอกหรือไว้ใส่
บอกว่ากองกองก็ตั้งสิแหละเพราะว่าเวลาตัวกดมันจะกดง่าย
เออแม่
นี่เพราะว่าตัวเพราะว่าสายมันถึงอยู่แล้ว
เออ ถึงนี่แล้วเนาะ
ถึงเออเนี่ยตั้งไว้มุมนี้ก็ได้
โอ้ยถ้ามันอยากได้ดอกชาติเอ้ยทำบุญในโทรศัพท์ก็ได้บัดนี้ลูก
มันไม่ได้เกะกะ
ลูก
<laughs> เออ
น่าเอาดีไหม
อันอันนั้นของเพื่อนนั้นเป็นของเพื่อนเนาะมันมันก็เลยอันนั้นเนาะอ๋อ
เออ แล้วก็บอกว่าแม่ เพิ่งงูสาซื้อให้แม่ไม่ได้เอาต้องเอา
เออ
เออเดี๋ยว แม่ดูไม่เป็นตรงนั้นแล้วก็ตัดออกแม่ดูไม่เป็นคนที่มาทำให้แม่ เขายังอยู่หรือเปล่าเขาไปทำงานที่ยังอยู่
<laughs>
มันบอกจัดการเลยมันเลยให้ไปป้ามาแต่เช้า
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเล่นไปซื้อให้แป๊บเดียว
เออเออโอเคขอบใจ
เออเดี๋ยวผมมา
คนนี้ไว้ใจที่สุด
โอเคครับโอเคครับ
เออ
ไปได้ยินเสียงอยู่แต่หากว่ามันยังลืมตาเมื่อคืนเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ยบอกว่าสงสัยเด้อเมื่อวันเสาร์
ไม่มันมีมันมีงานซีแยกไอ้น้องเขียวงานของไอ้เฮียของเฮียหลอดเขามาล่ะ
เออเออ
เออแล้วก็งานนี่ จะเมื่อวานเนี่ยมันเจอสี่งานหุ่น
เหรอ
งานบวชกับงานแต่งไอ้ทับกวางแล้วก็มาเจอน้อยเซียวนี่ เออไอ้ร้อยวันน่ะเราก็ไปเจอไปเจองานบวช
มันน่า มันต้อง เออมันต้องโดนมันต้องไปกินใจนะมาเนาะ
โอ้ ได้ยินเสียงอยู่ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้งให้เดี๋ยวตื่น
ไอ้รอดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเรื่องหายบ้านนะเออ
เออ เออ โอเคครับเดี๋ยวผมเล่น
เอาโอเคเอาเอามานี่ก็ได้ละคุณชอบเออ
<laughs>
ตัวเลือกมาโหลดเดอร์ซานเดอร์
ครับครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปซื้อกองกันครับไปไปรถ ครับพี่น้องครับหลังจากมาถึงร้านแล้ว <coughs> ร้านเฒ่าแก่ ทักตอนแรกก็ทักไลน์มาถามเฒ่าแก่เบิ่ง เพิ่นบ่ตอบจักเทื่อ ก็เลยตีรถ มาที่ร้านเพิ่น ปรากฏว่าร้านเพิ่นปิดครับพี่น้องครับปิดโทรหาก็บ่ติด ตอนแรกโทรหาบ่ติดโทรหาอีกทีนึงเพิ่นบอกว่าอยู่กรุงเทพเพิ่นว่า อ้าพี่น้องเอ้ย เรียนรถมาตั้ง สามสิบกว่ากิโลเกือบสี่สิบโลพุ่นน่ะพี่น้อง สี่สิบโลขาเดียวพี่น้องขาเดียวเด้ เรียนกลับอีกสี่สิบโลจะว่าแปดสิบโลเอออยู่กรุงเทพเพิ่นว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้าเพิ่นว่าพรุ่งนี้ค่อยเข้าร้านเพิ่นว่า อีพ่ออีเมียเอ้ย ทักไปก็บ่ตอบเพิ่นนะโทรไปพอดีจะต้องไปซื้อกล้องให้ลูกค้าครับกล้องเป็นกล้องเก่าเพิ่นพัง กะบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่น บ่าวชาติเขาไปเฮ็ดงานเดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยออกไปซื้อให้ลูกค้าก็ได้ครับ เอาก็ บ่มีหยังหรอกพี่น้องบ่มีต่อหรอ ตอนแรกว่าอ่าไปซื้อกล้องกลับมาแล้วก็จะมาถ่ายต่อวิธีการเฮ็ดการจุน ต่อบ่ได้ไปเท่านี้เพราะว่าร้านเฒ่าแก่เพิ่นปิดก็เลยจบเลยพี่น้อง ก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งคลิปต่อไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ ขอบคุณผู้ที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวชาติบ้านนาคือเก่าครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ ไปละบ๊ายบายพี่น้อง